หนู นี่เขาร้องเอาสนุก มึงร้องเอาตายเลยอ่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ แรงเชียร์แรงใจถือว่าออกกำลังกายในตัวด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ในช่วงต่อไปนะครับพี่แจ๊ดมารอแล้วนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลด้วยที่ให้เรามาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้แม่
ขอบคุณบ้านนางเอกน้องปุยด้วยนะครับน้องปุยน้องปุย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้แม่เผื่อเจ็บ ขอบพระคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับสบายมากครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับได้ผมจ้ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรอะแม่ มะม่วงเหามะนาวโห่ ใช่ไหม ใช่ไหม
ได้ครับ
อินทผลัม อุ้ยประเทศไหนเป็นงี้เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ขอบพระคุณจ้าแม่ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่สบายมากแม่ อ่า ขอบคุณครับแม่โอ้เหงื่อแตก ขอบคุณครับแม่ สบายมากครับแม่ สบาย มองไม่เห็นใครแม่ไฟจ่อตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ อ๋อไม่ใช่ น้องฟอง
ครับ
คุณแม่เขาจะให้แหวนนะลูก
ขอบคุณครับ
คุณพี่
อ๋อ
ไปเรียกคุณแม่ได้ยังไง
แม่สักที่ได้ไหมมือไม่สะดวกแม่ยื่นข้างหน้ากดยื่นข้างหน้านี้แม่กด แม่กดนี่ก่อนแม่กดนี่ โอเคจ้ะ โอเคแม่อ่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคนด้วยเนาะ
โอเค ได้แม่
ใช่อะไรนะ
จ้าจ้าจ้าคนไหนถ่ายให้จ้า ไหนจ้า
วันนี้ถ้าเกิดพวกเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ถ่ายเลยนะ ครับ
ทั้งเพลง
คุณพี่กดให้เขาหน่อยครับ
ก็ขออภัยทั้งหมดแล้วกันแต่ว่าส่วนไหนที่สนุกก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้เนาะ
ขอบคุณครับ
ของเราหมดแล้วเหรอ
กดให้คุณแม่หน่อย
อะไรนะ หมดตั้งแต่ต้นแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับแม่ขอบคุณครับ โอเคโอเคจ้าจ้าเห็นแล้วโอเคแม่มองด้วยโอเคนี่แม่มองเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จ้า โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมามา ขอบคุณครับแม่ จัดไป ขอบคุณครับ ครับให้แม่ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย โอเคจ้าขอบคุณครับ โอเคครับผมครับจ้าร้อนร้อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอเคจ้าเดี๋ยวพี่แจ๊คต่อนะ
โอเคครับผมครับ
ขอด่วนหน่อยนะครับแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพวกเราสามคนขออนุญาต
ขอบคุณครับ ครับ
ถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่น้องชาวปทุมก่อนนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเซลฟี่ร่วมกันนะครับ
วันนี้โห มีพี่ศิลปิน อีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นไอดอลของ
โอเค
ใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะฮะ พี่แจ๊สสปุกนิกปรับยองกุ๊กกุ๊กนะครับผม
เดี๋ยวได้พบแน่นอนครับ
พบแน่นอนฮะเดี๋ยวรอพี่แจ๊ส เตรียมตัวข้างเวทีสักนิดนึงก่อน
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเรามา ถ่ายภาพกันสักหนึ่งบานก่อนที่จะกลับ
โอ้ยใช้คำว่าบาน
ฮะ
ใช้คำว่าบาน
เป็นบานใหญ่ๆแปะฝาผนังบ้าน
โอเคโอเค
ข้างหลังนะครับยิ้มสวยๆนะครับครั้งที่แล้วไปปริ้นรูปมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ข้างหลังเขาหลับตา คือไม่ได้ให้จังหวะเขาเดี๋ยววันนี้เราจะให้จังหวะเขาให้เขายิ้มให้เต็มที่
ได้
มาพร้อมนะฮะ
ครับผม โอเคนะครับมา หนึ่งสองสาม เบามากหนึ่งสองสาม
เอ๊
ได้อีกแม่หนึ่งสองสาม มันต้องอย่างนี้สิ
ดีมาก
วิดีโอนะฮะวิดีโอนะ
เอาวิดีโอนะจ๊ะ
วิดีโอนะ
ตัด ละลิกละลีกันได้นะหนึ่ง
ฮะ
ชูมือขึ้นมา
สองสามเฮ้
ด้านหลังโบกมือหน่อยโบกมือ บนหลังคายิ้มหน่อยบนหลัง
ไม่มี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 
ไม่มี ครับตลกตลอดเลยคนนี้
โอเคขอบคุณคร
คัรับผมปรบมือกับน้องๆหน่อยนะฮะ
บ
โอ้โห นี่สามหนุ่มพี่มีของจะให้ด้วยน้องแม่เขาให้รางวัลแล้วใช่ไหม แม่ครับ หมดกันแล้วเหรอฮะ หมดแล้วเหรอแม่ ไม่เหลือเผื่อใครโอ้เมื่อกี้ขอบคุณแม่ท่านหนึ่งลืมถามชื่อ
ครับ
ให้ตังมา 100สักพักเรียกกลับไปบอกมีแบงค์ย่อยไหม
โอ้โห
ถอนแม่หน่อย
ถอนด้วย
แลกจะขอแลก ขอบคุณมากครับเห็นร้องเพลงบ่นเจ็บคอใช่ไหมนี่เอาไปคนละขวดเลย
เออ
ยาอมฟ้าทลายโจรคุณพระช่วย
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไป ชุบคอ
อันนี้ที่ ให้แล้วเก็บตังค์ข้างล่างปะ
ไม่มีสำหรับพี่แล้วเอาไปเลยใครอยากได้มีใครอยากได้ไหมฮะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะไปซื้อกันเลยฮะที่บูธนะฮะ
เออ
เพราะผมมีงบแค่สักฮะ ผมมีขวดหนึ่งใครมีสัก 1,000 ไหมฮะ
โอ้โห โอ้โห แนะนำไปซื้อที่ช็อปดีกว่า
ไปซื้อ
ขวดละ 1,000 ไม่ไหว
ขอบคุณพี่พันธุ์ด้วยครับ
ขอบคุณที่พันครับ
2,000นะรับกับมือไรอันเลยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะได้แบ่งกับน้องคนละ350ไม่มีควักเลย ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ครับ
นะฮะใครสนใจก็เดี๋ยวไปซื้อที่บูธได้
ครับผม
ครับ
รู้สึกหมดแล้วมั้งเหลือแค่ขวดเดียวนะรีบหน่อยนะฮะผม
โอ้โหเหลือเยอะด้วย
หมายถึงที่
ลูกอมเหลือขวดเดียว
พี่วางไว้เหลือขวดเดียวข้างหลัง
ข้างล่างเป็นลังเลย
เออ
ฝากไปด้วยนะครับยาอมคุณแม่มียังคุณแม่มียังจ้า
ครับ
มีแล้วชูขึ้นมาดูหน่อยเอาอะไรยุ่งแล้วเว้ย
เขาไว้บ้าน
ไม่เก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อเก็บไว้ที่บ้าน
เพิ่งซื้อมาเนี่ยเอาไปขับไปบ้านแล้วเหรอ
ดูเลยอันมาหมดนี่แล้วอมไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ต้องไปซื้ออมต่อติดคอ
ใช่
เอาเดี๋ยวฝากผลงานนะติดตามเร็วๆนี้นะสามหนุ่มก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ครับ
ครับผม
นะครับละครเพลงติดตามกันเลยทางช่อง
ใช่
Workpoint เรานะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณน้องไรอันซันฟอร์มครั
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ นะครับ จ้าแม่จ้า จ้า จ้าจ้า จ้าไปแล้วจ้า พันยังอยู่จ้า